เอาละครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสำหรับวันนี้ครับเราจะไปกันที่ศึกกุลสตรีหญิงครับและต้องบอกได้เลยครับคู่ที่เราหยิบยกขึ้นมาครับก็คือในทางด้านของสเปนเจอกับในทางด้านของเบลเยียมแล้วก็โปรตุเกสครับต้องเจอกับในทางด้านของอิตาลีครับผลงานครับเราจะไปที่คู่แรกก่อนเลยก็คือสเปนครับต้องบอกว่าไอการเคยเจอกันมากับในทางด้านของเบลเยียมเนี่ยนะครับมักจะทำผลงานได้ดีครับและต้องบอกว่าผลงานกุลสตรีหญิงของสเปนจังหวะเข้าทำดีและการจบสกอร์ดีเจอใครก็ตามครับมักจะไปจบอยู่ที่การขึ้นดอยหรือสูงเต็มเวลานั่นเองครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าพารามันเปิดมาระยะนี้เปิดมาแบบนี้แบกพอสมควรแต่เชื่อว่าเขาเปิดมาแบบนี้เนี่ยนะฮะพี่ๆไม่สงสัยกันบ้างเหรอครับ ว่าทำไมเขาเปิดมาถึง3กว่าครับเพราะฉะนั้นครับเขาคิดอยู่แล้วครับว่ามันต้องถึงครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลุ้นประตูที่4ผมเชื่อว่าสเปนทำได้ยึดใจไปในทางด้านของสเปนและก็ไปขึ้นดอยเต็มเวลาหรือสูงเต็มเวลานั่นเองครับส่วนอีกหนึ่งตัวครับก็คือโปรตุเกสกับอิตาลีครับต้องบอกว่าผลงานในทางด้านของโปรตุเกสไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ถ้าเทียบชั้นกับในทางด้านของอิตาลีดูแล้วสูสีครับถ้าวัดกันด้วยโมเมนตัมจริงๆกระแสเขายังมองไปว่าโปรตุเกสดูดีกว่าในทางด้านของอิตาลีแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้ครับอิตาลีจะสามารถผ่านในทางด้านของสเปนโปรตุเกสไปได้เพราะฉะนั้นยึดใจไปที่อิตาลีแล้วกันนี่คือศึกกุลสตรี2คู่ที่ผมวัดใจให้ไปครับเพราะฉะนั้นครับต้องบอกได้เลยครับว่าเราจะไปกันที่สเปนแล้วไปที่สูงเต็มเวลาสเปนได้และก็ไปมองที่อิตาลีครับและ signature จะถูกวางไว้ในโรงแรมของเราครับไปที่ @zt95 หรือไม่ก็สแกน QR code ท้ายคลิปเข้าไปเจอกันผมเชื่อว่าวันนี้จะพาไปเต็มกระบุงครับแล้วเจอกันในโกดังครับบอกได้คำเดียวครับว่าชุดโครงการ 3 4 5 6 เราจัดวางไว้ในโรงแรมและต้องบอกได้เลยว่าตัวเน้นไม่มาตามนัดเราคืนให้อีกเพราะฉะนั้นเปิดใจแล้วไปดูว่าเราวาง signature ไว้ตัวไหนถ้าไม่มาตามนัดเราทอนให้เสื้อกีฬาเกรดพรีเมียมเราจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านครับขอให้พี่ๆโชคดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ